สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับสันเสริญนะครับ ก็อยากจะมาทำรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับการที่เราเนี่ยจะทำรายได้จาก YouTube นะครับให้ YouTube เนี่ยเป็นคนจ่ายเงินเรานะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้อง ทำตามข้อบังคับของเขาให้ได้ก่อนนะครับ ส่วนจะเป็นอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ส่วนจดหมายอันนี้เนี่ยในที่สุดก็มาหาผมแล้วนะครับ มันคืออะไร มันก็คือ PIN verification หรือว่า เป็น PIN เนี่ยที่เราจะต้องใส่เข้าไป ใน Google AdSense เว็บไซต์นะครับ เพื่อที่จะ ยืนยันที่อยู่ของเรานะครับ ฉะนั้น จดหมายหรือว่าแผ่นกระดาษใบนี้เนี่ยเป็นแผ่นกระดาษที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับยูทูบเบอร์คนที่จะเริ่มต้น แล้วก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นจดหมายที่ส่งมาจากอเมริกาเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะเวลาการส่งเนี่ยค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนานมากนะครับ ของผมเองเนี่ย เขาส่งมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็ในที่สุดเนี่ยก็มาถึงสักที แต่ว่าในเว็บไซต์เนี่ยนะครับเขาก็มีการบอกเรามาล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเรา ในเรื่องของโรคระบาดนะครับเขาอาจจะต้องขอ delay ออกไปหน่อยนะครับ ตามนี้นะครับ แล้วก็ในการส่ง PIN ทุกครั้งเนี่ยนะครับเขาก็จะมีระยะเวลาจำกัดให้เรานะครับ ว่าเราเนี่ยสามารถให้เขาเนี่ยทาง Google เนี่ยส่ง PIN ให้เราเนี่ยได้ทั้งหมดเนี่ยกี่ครั้ง แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศด้วยนะครับ คือของผมเองเนี่ยเริ่มต้นเลยเนี่ย เขาจะส่ง PIN ครั้งแรกมา ในช่วงของมีนาคมนะครับที่ผมบอกไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้รับเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ resend PIN นะครับก็คือเหมือนกับว่าเขาก็จะส่งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ คือจดหมายหน้าตาเว็บไซต์ของมันนี่เขาก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับ คือคราวนั้นเนี่ยเป็นช่วงของมีนาแล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับ นี่คือเป็นครั้งที่ 2 ที่ผมส่ง PIN ไปนะครับ ในช่วงของเดือนพฤษภา ในวันที่ 18 นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยในข้อความเนี่ยเขาก็ยังจะบอกว่า อาจจะต้องรอเนี่ย2ถึง4อาทิตย์นะครับ ในการที่ให้ PIN ตัวนี้เนี่ยจะมาถึงเรานะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มาถึงเนี่ยเราก็ยังมี โอกาสที่เราจะ กดให้ resend PIN อีกทีหนึ่งได้ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยนะครับ คือระยะเวลาเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะบีบพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้เจ้า PIN ตัวนี้เนี่ยภายใน 4 เดือนนะครับเราก็จะไม่มีการที่จะได้รับรายได้จาก Google YouTube หรือว่าค่าโฆษณาต่างๆเนี่ยเราจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นคือภายในเวลา 4 เดือนเนี่ยเราควรจะต้องทำให้มันสำเร็จ แล้วเราก็ยังมีวิธี ถ้าเกิดในกรณีที่เราไม่ได้รับ PIN จริงๆเนี่ยนะครับต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมาพูดคุยกันอีกทีนึง ตรงนี้เดี๋ยวเราจะค่อยจะมาคุยกันต่อนะครับ ส่วนในเรื่องของจดหมายที่เขาให้เรามาเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยนะครับที่เขาให้เรามาเนี่ยเขาก็จะมีการปิดผนึก นะครับ อย่างดีเลยนะครับ ปิดหัวท้ายนะครับ จะปิดแบบนี้เลย แล้วก็ปิดด้านข้างด้วย นะครับ คือเป็นจดหมายสำคัญเลยเหมือนจดหมายจากธนาคารเลยนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆแกะ นะครับ แกะออกมาเลยนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างแกะค่อนข้างที่จะ ระมัดระวังหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันจะไปโดนเลข PIN ข้างในเดี๋ยวขาดเดี๋ยวจะมองไม่เห็นเอานะครับ แล้วก็ตรงจ่าหน้านะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเขียนว่า Google AdSense นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสำคัญนิดนึงคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้รับการส่งจริงๆเนี่ย เราจะต้องไป ถึงมาเลเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะไปทิ้งจดหมายตัวนี้จะไปทิ้งอยู่ที่ มาเลเซียนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยการออกไปไหนมันก็ลำบากคือ ไม่คุ้มค่านะครับ ฉะนั้นคือเราก็ต้องรอลุ้นอยู่ที่บ้านดีกว่านะครับ ในเรื่องของ โรคระบาดต่างๆ ที่ในไทยเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับ แต่ว่าประเทศอื่นเนี่ยยังทำได้ สู้ไทยยังไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องพูดกันตรงๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเขียนว่าเป็นเอกสารสำคัญนะครับ แล้วก็จะมีที่อยู่ของเราอยู่ด้านข้างๆนะครับ ส่วนพอเปิดออกมาเนี่ยนะครับ คือทาง Google เนี่ยเขาก็ใส่ใจมากๆ เขาก็จะบอก step นะครับ มีทั้งหมดเนี่ย4 step ในการที่เราจะต้องใส่เจ้า PIN ตัวนี้นะครับ PIN เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของผมนะครับ ที่ผมพับไว้นะครับ ส่วน step แรกเนี่ยเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเข้าเจ้าตัว เว็บไซต์นะครับ Google AdSense ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ทำใส่พวกอีเมล password ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่วน step 2เนี่ยเราก็ไปที่เจ้าตัว ไอคอนนะครับ รูป option กดเข้าไปแล้วก็กดคำว่า payment นะครับพอกดเข้าไปใน payment ปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นละนะครับเขาบอกว่าทางซ้ายมือของเราเนี่ยพอคลิกปุ๊บเนี่ย คำว่าคลิกตรงคำว่า account information นะครับ ฉะนั้นแล้วก็กดที่คำว่า verify address พอกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เราใส่ PIN ละ พอเราใส่ PIN ปุ๊บเนี่ยมันก็จะตามกระบวนการ แล้วก็เมื่อเราใส่เจ้าตัว PIN เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เขียนว่า your billing address has been verified แล้ว ฉะนั้นคือจากนี้ไปเนี่ยเราก็จะสามารถรับรายได้นะครับ ที่เราทำเนี่ยจาก YouTube ได้แล้ว แต่ก็ก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมบอกเนี่ยพอในช่วงของพฤษภาเนี่ยผมมีการ resend PIN ไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้นะครับ ฉะนั้นคือโอกาส ในการ resend ของผมเนี่ยเริ่มจะน้อยลงแล้ว อันนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายของผมก็คือในช่วงของวันที่ 9 นะครับ 9 June นะครับ หรือว่า เพิ่งเร็วๆนี้เองนะครับ ก็คือวันที่ 9 มิถุนาเนี่ยนะครับ ผมก็มีการกด resend อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าของมาช้ามากๆ แต่พอกดไปแล้วเนี่ย เอกสารมาพอดีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะว่าก่อนที่ผมจะได้รับเจ้าตัวจดหมาย PIN ตัวนี้เนี่ยนะครับ คือเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเหลือเวลาน้อยกว่า 1 เดือนแล้วนะครับ ที่จะ verify เจ้าตัว PIN ตัวนี้เนี่ยไม่งั้นคือ ad ของเราเนี่ยมันก็จะหยุด แล้วเราก็จะไม่ได้รายได้อีกต่อไปนะครับ ส่วนสำหรับคนที่ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจ้าตัว PIN ตัวนี้เนี่ยนะครับ ผม วิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจะ verify ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับ ก็กดเจ้าตัวจุดไข่ปลา 3 จุดตรงนี้นะครับ พอกดไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็มันจะมี ไอคอนขึ้นนะครับ แล้วเราก็กดเข้าไป แล้วเราก็ทำตามที่เขาบอกนะครับ แต่การ verify แบบนั้นเนี่ย มันจะมีการยืนยันมาอีกทีทางอีเมลนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะต้องใส่เจ้าตัวพาสปอร์ต รหัสพาสปอร์ตนะครับ หรือว่าตัวรหัสบัตรประชาชนของเราเนี่ย คือซึ่งค่อนข้างที่ถ้าถามผมนะ คือค่อนข้างที่จะอันตรายนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าเป็น Google เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเชื่อใจได้ แล้วก็ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าคือที่ผมเนี่ย verify หรือว่าใส่ PIN ยืนยันทุกอย่างเนี่ยนะครับ ผมทำทั้งหมดเนี่ยจากมือถือทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นคือพวกข้อมูลทุกอย่างเนี่ยนะครับ คือมันก็เลยสามารถดูได้ง่าย เพราะว่ามันมาจากเจ้าตัวมือถือของผมเองนะครับ ไม่ต้องขึ้นคอมหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่วนหลักๆเนี่ยการเริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ YouTube เนี่ยเขา monetize หรือว่าทำให้เรามีโฆษณาเนี่ยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้อง ทำตามกฎข้อระเบียบของเขานะครับ คือข้อแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องมี คนดู YouTube ของเรานะครับ ให้ครบเนี่ย 3,000 ชั่วโมงก่อน นะครับ ซึ่งค่อนข้างที่ เป็น 4,000 นะครับ 4,000 ชั่วโมงนะครับของการดูนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำหรับผมเองเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะ โหดเหมือนกันนะครับ แต่ก็ ใจรักนะครับ แล้วก็ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นเจ้าตัวในเรื่องของ subscriber ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาก็ต้องการให้เราเนี่ยถึง 1,000 subscriber ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้ยาก แต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยคือ YouTube เนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากนะครับ คือสำหรับคนที่ ใช้ subscriber ปลอมนะครับ คือทาง YouTube เนี่ยเขาจะมีการ track เจ้าตัวสถิตินะครับว่า subscriber ของคุณเนี่ยตัวจริงเนี่ยเขามีการดู YouTube ของคุณหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าแม้ว่า subscriber จะเยอะนะครับ แต่ว่าคนที่เป็น subscriber ของคุณเนี่ยดูช่องของคุณน้อยเนี่ยก็อาจจะเข้าข่ายนะครับไม่ได้ monetize ไม่ได้ค่าโฆษณาเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยคือ ผมคิดว่าอยากให้สำคัญเนี่ยให้ทำคอนเทนต์ด้วยกันมากกว่านะครับ เป็นคอนเทนต์แล้วก็เพื่อให้ content consumer เนี่ยเขาได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยนะครับ ก็พยายามคิดถึงผู้บริโภคสื่อว่าเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากเราได้บ้างนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็สรรเสริญสรรเสริญนะครับ ก็ขอลาไปก่อน ยังไงก็ดูแลตัวเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Peace.